สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาเปิดซีรีส์การดูแลสิวโดยเฉพาะ เพราะจากที่รักดูแลให้คำปรึกษาเคสสิวกว่าพันเคสทำ private consult จนทำให้คนเป็นสิวหายสิวสำเร็จได้ผิวใสไร้สิวทำให้รักเข้าใจว่าจริงๆแล้วใครๆก็สามารถเป็นสิวได้ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายวัยรุ่นหรือว่าเป็นคนมีอายุแล้ว ซึ่งบางคนเป็นนิดหน่อยแป๊บๆก็หายแต่บางคนก็เป็นสิวนานมากต้องต่อสู้แล้วใช้ความพยายามอย่างมากกว่าสิวจะหาย แล้วจริงๆแล้วสิวก็มีหลายประเภทมากๆไปอีกทำให้หลายคนรักษาแทบตายดูแลมาตั้งหลายปีแต่ก็ไม่หายสักที ที่ยังไม่หายก็เพราะว่าไม่รู้ว่าตัวเองเป็นสิวมาจากสาเหตุอะไร แล้วตอนนี้ที่เป็นสิวอะเรียกว่าเป็นมากหรือน้อยแค่ไหนก็ไม่รู้อีก แต่หลังจากที่คนเป็นสิวทั้งหมดได้เข้ามา private consult กับรัก พอรู้สาเหตุแล้วก็แนวทางการรักษาสิว สิวก็หายได้โดยที่ไม่ต้องเข้าคลินิก ไม่กลับมาเป็นสิวซ้ำๆแบบเดิม ซึ่งวิธีการแล้วก็หลักการที่รักใช้มันก็ง่ายมากๆ ใช้หลักผิวแข็งแรงจากภายในแก้ไขปัญหาสิวภายนอก เพราะฉะนั้นใครที่กำลังมีปัญหาสิวอยู่ ให้ติดตามซีรีส์การดูแลสิว ซึ่งในแต่ละคลิปเราจะลง detail ของปัญหาสิวที่เราเจอกันได้บ่อยๆ บอกทั้งสาเหตุ วิธีการสังเกตว่าเราเป็นสิวอะไรอยู่ และวิธีการดูแลรักษาสิวด้วยตัวเอง ซึ่งก็ไม่ยากเลยมีอยู่แค่ สี่ ตัวเท่านั้น คือยาแต้มสิว โฟมล้างหน้า สกินแคร์บำรุงผิวและกันแดด แล้วสำหรับสิวพิเศษบางประเภท ถ้าต้องมีการใช้ product อื่นๆร่วมด้วย แล้วก็จะมีบอกไว้ในแต่ละคลิปนะคะ สุดท้ายแล้วก็หวังว่าคลิปซีรีส์การรักษาสิว ให้ความรู้เรื่องสิวที่ชัดเจน และหลักการรักษาด้วยผิวแข็งแรงจากภายในแก้ไขปัญหาสิวภายนอก จะทำให้ทุกคนเข้าใจสิวที่ตัวเองเป็นมากขึ้น แก้ไขปัญหาได้ถูกจุดจากผิวเป็นสิวกลายเป็นผิวใส กลับมาดูดีมั่นใจในแบบที่ตัวเองเป็น แต่งหน้าแต่งตัวถ่ายรูปได้เต็มที่นะคะ